สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมกับพาพี่น้อง อ่ามาชมบรรยากาศ งัว ไล่ทุ่งบ้านๆนะครับ แต่ว่าคลิปนี้กะสิมี เนื้อหาจังใดให้พี่น้องได้ติดตามหรือสนใจนี่นะครับก็สิมีประเด็นสำคัญสำคัญอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับ ก็เรื่อง งัว ที่ได้มาจาก ผมบ่รู้ว่าเพิ่นใส่ศัพท์ถูกบ่นะครับ เพิ่นว่า หลวงตานะครับ สมัยหลวงตามหาบัวนะครับ เพิ่นให้ประชาชนนี่ ไปจับฉลาก เพื่อสิได้งัวมานะครับ ได้งัวมาให้ประชาชน เพิ่นได้เลี้ยงได้หยังนี่นะครับ ผม ความเป็นไปเป็นมาจังใดนี่ เดี๋ยวผมสิให้เจ้าของงัวเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับแล้วก็มันออกลูกออกแม่แพร่พันธุ์เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นอยู่นี่นะครับ อ่าสวัสดีครับ คุณพ่อครับ
<laughs> สวัสดี
โอเคครับ คุณพ่อขออนุญาตซื้ออย่างน้อ
คือไฟทุ่น
ผู้ซื้อเล่นได้บ้างได้ครับ
คือทุ่นนั่นแหละ
อ่าคุณพ่อทุ่นเนาะครับเนาะ พ่อตอนนี้มีงัวทั้งเบิดจักตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวนะครับนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งนี่ครับ แดง นี่นะครับ
โอเคเรียกว่าจะเขา
นี่ครับ จากอยากดื้อจักน้อยเนาะ จับเสียกพ่ออันก็ได้ไว้พ่อครับพ่อ เออ
มาทั้งสี่รถ
ได้ครับได้ได้ได้ย่างไป
มาทั้งไหหน้า
อ่าไปไป
ขายมันขายไปโอ้ยขายปีละสองตัวสองตัว
เอาบัดนี้พ่อ เริ่มต้นเลี้ยงงัวมาได้ยังไงครับเนี่ยครับ เล่าให้พี่น้องเพิ่นฟังหน่อยนะ
ก็ไปจับสลากเขาละ
อืม
ได้มาตัวน้อยๆแม่ขาว
อันนั้นโครงการนั้นเพิ่นเอิ้นโครงการหยังครับที่คุณพ่อไปจับฉลากมา
มัน มัน แบบว่าคน คนบ้าน ทางอุดรมาได้เมียอยู่บ้านนี้
ครับ
ก็บ่ฮู้ว่าโครงการนี้หยัง
อืมเพิ่นช่วยส่วนไป
เลย เพิ่นหาเส้นซื้อไปเพิ่นว่าเพิ่นสิแจกงัว
อืม
เพิ่นก็เลยเส้นซื้อไป
ครับ
บ้านทรงนี้ได้เป็นสามสิบกว่าคนหมดเลยื
อ ม ว่าในโครงการของหลวงตามหาบัวนี่นะครับ
เนี่ยงัว แมน
อืม
เพิ่น ให้ไปจับสลากเขาอยู่อุดรหมดเนาะ
อืม
อยู่วัดของเราพุ่นละ
อ๋อครับ
อืมว่ามันอยู่อยู่วัดคักๆนั่นละ
บัดนี้โตใดบัดเนี่ยที่ได้จับคุณพ่อจับฉลากได้มาจาก หลวงพ่อเพิ่น
ก็นี่เราแม่ขาวนี่แหละ
นี่นะครับแม่ขาวนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออตะกี้มันได้งัวน้อย
อันนี้เป็นงัว ในโครงการของหลวงตามหาบัวนะครับ เอ่อเพิ่นที่เพิ่นมีโครงการเหมือนกับว่าสิซอยเหลือเกษตรกร เกษตรกร อ่าชนบทนะครับ อ่าให้ไป จะจับฉลากเลือกงัวนะครับให้งัวมาเลี้ยงมาต่อยอดเพื่อจะสร้างครอบอ่าสร้างอาชีพนะครับให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับ
ลางคนก็ได้ตัวใหญ่
ผู้ลางคนก็ได้ตัวใหญ่ผู้ลางคนก็ได้ตัวน้อยก็แล้วแต่อ่าบุญแล้วแต่วาสนานะครับแต่ว่าพ่อเราได้มากก็คือตัวนี้นะครับ
อ่า เอ้ย ตัวน้อยๆ
ได้มาแต่ตัวน้อยๆเป็นสาวน้อยนะคุณพ่อเนาะ
เป็นสาวน้อยสิซ้ำนี่แหละเนี่ย
อ่าสาวน้อยซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่นะครับ
อ่า มาท่อมมาปล่อยน้ำมูท่อมไปเอาที่ชานั่นแหละเป็น
นี่ครับ จักปีแล้วครับคุณพ่อตัวนี้
โอ้ มันสิบกว่าปีแล้วสิเหรอ
สิบกว่าปีเนาะโอ้แสดงว่าพวกนี้ก็คือลูกหลานเขา
มีแตลูกแตหลานมันเบิด
นี่นะครับ
อืมอืม
นี่ลูกหลานเขานะครับ
แตลูกแตหลานมัน
นี่ครับ
ลูกมันก็ขายไปว่าหน่อยตัวละ
อืม
ตัว พี่ใต้ตัวแม่นี่ทำตัวขาวงามตัวเป็นตัวผู้
ครับ นี่ครับพี่น้องงัวพระราชทานนะครับ
ใหญ่ขึ้นกันตัว
พอบ่แมนครับผมใส่คำศัพท์ผิดนะครับขออนุญาตบาดคำนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ลูกหลานเขานะครับ อ่านะหลวงพ่อแล้วก็นับว่าถ้วนแล้วครับว่าได้จักตัวจะขายไปทุกปีนะครับลูกเขาเนี่ย
โอ้ยขาย ปีละสองตัวสามตัว
อ่าจ้างปีนี้ได้ขายไปแล้วจักตัวครับคุณพ่อ
สองตัว
อ่าปีนี้ได้ขายไปแล้วสองตัวนะครับตัวผู้ตัวแม่
ตัวขายตัวผู้กับตัวแม่
ตัวผู้กับตัวแม่เอาหลายไปไหนเนาะพ่อ
ฮะ ขายตัวละสามหมื่นพ่อแน่นี่ละ
โอ้สามหมื่นนะครับ
ว่าปีหนึ่ง
อืม ตัวละสามหมื่นกว่าสองตัวเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ก็ได้ค่าปุ๋ยค่า อันเขาเล่าแล้วล่ะ อันนี้ลูกหลานเขานะครับ นี่ครับ นี่ตัวใหญ่แดงๆครับนี่ครับมาเบิ่งตัวนี้ครับตัวนี้ตัวผู้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นลูกของตัวขาว ตรงงัวแม่แม่เข้าเพิ่นคือกันนะครับนี่ครับ โอ้ให้ลูกดีพี่น้องเบิ่งเลยตัวบักใหญ่เนี่ยครับตัวผู้ พ่อผสมเทียมหรือผสมโตตัวนี้
ผสมเทียม
นี่ผสมเทียมมากนะครับ
จะผสมเทียมหมด
อ๋อพ่อแนวทางการเลี้ยงของพ่อแล้วก็คือของนี่ก็คือผสมเทียมนะครับ อันนี้น้องอันนี้น้องไส้มันเนาะ
แมน
อันนี้นะครับ โอ้แม่นี่ให้ลูกดีครับเง้าลึก อาดลาดครับเนี่ย นี่ได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็น อันนี้แม่นลูกเขาบ่หรือได้มาต่างหากตัวนี้
บอกกันนี่ละลูก
ลูกแม่ขาวนี่คือกัน
แม่แม่มันเนี่ยเป็นลูกแม่ขาว เออ
อ๋อแต่ว่าแม่มันขายไปแล้ว
แม่มันขายไปแล้วแม่มันเป็นลูกแม่ขาว
อ๋อ เอาสิครับพี่น้องผมสรุปให้เลยพอเรามีงัวตัวแรกคืองัวตัวนี้แหละตัวขาวนี่แหละตัวเราไปจับฉลากในน้ำหลวงตาเพิ่นนี่แหละครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้คือว่าตัวขาวนี่คือว่าสิขายว่าได้
เออตัวขาวเพิ่นก็เลยขายบ่ได้นะครับ
เออ ขายได้อยู่ดอกเอาว่าขาย
เออเพิ่นก็เลยเก็บไว้นะครับเพราะว่าเป็นแม่เข้า
อืม ตัวเป็นงัวพระราชทาน
งัวแม่เข้าให้ลูกดีนะครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้พอแล้วก็ขายไปแล้วสองตัว นะครับปกติขายปีละจักตัวพ่อ
สองตัว
โอ้ พอแล้วก็ขายปีละสองตัวนะครับนี่เดี๋ยวพ่อพาไปเบิ้ง
เออ
โครงการนี้ผมก็บ่รู้หรอกครับแต่ว่าถ้าพี่น้อง อันผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดท่านผู้ใดนั่นก็คอมเมนต์มาบอกให้ฟังในเด้อครับมันเป็นยังไง เนี่ยครับ ปีนี้ขายไปแล้วบัดนี้บ่ท่านว่ามีขายอีกเนาะพ่อ
บ่บ่
เออนะครับ เพราะท่านมี แบ่งให้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่ครับ เพราะบัดนี้ เลี้ยงงัวสิมันเลี้ยงยากบ่บัดนี้
มัน มันหน้านี้มันก็ยากในจังน้อยพอได้เกี่ยวหญ้ามันกิน
อ๋อเกี่ยวหญ้ายากน้ำเกี่ยวหญ้าเนาะปล่อยน้ำ ทงน้ำทาก็จะไปกินข้าวกินหยังเพิ่นนะครับ
ขนาดแรงมันก็ว่ายากหรอก
นี่ครับ เริ่มต้นจากงัวตัวเดียวนะครับ
นี่ตัวเดียวแต่เสีย ไม่น้อยปล่อยไว้น้ำมูกน้ำเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา หาเฮ้ย
ตอนนี้ก็มีทั้งเบิดเจ็ดตัวนะครับ แต่ว่าขายปีละสองตัวนะครับนี่ครับ มีทั้งหมดเจ็ดตัวได้ขายปีละสองตัวเริ่มต้นจากงวดตัวเดียวงวด อ่าได้มาจากวัดนะครับ นะครับพี่น้องครับ เอาบัดนี้ อันนี้ การผสมพ่อกับผสม หลอดนะครับใส่พอพันธุ์ดีนะครับก็สิได้ตามที่เห็นเนี่ยนะครับมีแต่ตัวสีแดงๆตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ นี่คือ อ่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับคือแนวทางการพัฒนานะครับเขามีงัวแม่กะซึ่งดูจากเขาก็คือเป็น งัวไทยกลางเขานี่แหละครับ นะครับแต่ว่ามาใส่พอพันธุ์ที่ดีๆนะครับลูกเขาก็สิออกมาดีจังตัวนั้นนะครับแล้วก็สิเป็นการต่อยอด ไปในตัวนะครับนี่ครับพี่น้องครับ
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณพ่อ
นะ
สัวสีได้ฮอดปานนี้นี่ ต้องใส่ความอดทนหลายบ่ครับเริ่มต้นจากตัวเดียวมาเนี่ย
โอ้ถ้าได้มาที่แรก ประมาณสองปีกว่าจะไปได้ครับ
อืม
ได้มาที่แรก
อืม
มาเลี้ยงอยู่สองสองปีกว่า
บัดนี้ค่อยๆขยายมาจนเท่าทุกมือนี่เนาะ
คอยขยายมาจนเท่าชั่วโมง
อืม
ขยาย ว่ามัน
บัดนี้ระหว่างงัวแม่สาวกับงัวแม่ลูกเนี่ยพ่อว่าสิแนะนำให้เลี้ยงแบบใดดีมันต้องดีกว่ากัน
แม่สาว แม่สาวก็แม่ลูก
ครับ ที่ให้อยากให้เลี้ยงแบบใดมันต้องคุ้มทุนหรือว่าได้กำไรเร็วกว่ากันหรือว่าแบบมันดีกว่ากันจั่งซี้นะ
มันมันมันก็ขึ้นอยู่อยู่กับเฮาเฮาสิทับเอาคือกัน
อืม
คันเฮาทับตัวดีมันมันก็ใหญ่เร็ว
มันก็ได้ดีคือกัน
ได้ดี
อืมแล้วแต่มักมันเถาะแล้วแต่ทุนพร้อม
แล้วแต่เฮาเฮาทับ
แล้วแต่ทุนเฮาเฮาพร้อมเนาะ
แล้ว แม่น
อืม
คันเฮาทับตัวขี้ลายมัน มันมันก็ ใหญ่ซ่าก็คือจังตัวนั้นล่ะน้อยๆ
อืมนั่นนะครับ
ตัวนั้นบ่บ่ได้ทับไปหยังมีงัวงัวฝูงมาทับ
ครับ
นั่นน่ะตัวน้อยๆขาวๆงัวฝูงมาทับมันก็เลยบ่ใหญ่
ครับ นี่นะครับเอาบัดนี้คุณพ่อสุดท้ายแล้ว อยากให้คุณพ่อฝากอิหยังจักหน่อยกับเกษตรกรมือใหม่แนว่าคันเพิ่นอยากเลี้ยงงัวเนี่ย สิเริ่มต้นจากแบบใดดีครับงัวแม่ลูกหรืองัวแม่สาว ดีครับสรุป
เอามันคันสิเลี้ยงก็สู่ ซื้อแม่ลูกมาเลี้ยง
ดีกว่าแม่นบ่ครับ
ดีกว่า
อืม
กำไรสิได้เร็วกว่ากัน
โอ้นี่นะครับ
แม่สาวจากเข้าจากจากมันสิมาแบบนี้แล้วลังตัวมันก็หมันมันทับทับติดยาก
อืม อ๋อเสียเวลาพร้อมเนาะ
เสียเวลาอีก
อืม
สู่แม่ลูกก็ได้
นี่นะครับ
ไปไปไปหมูไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ไปเอ้ยเอ้ย
โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับ
เออ เออครับครับ
ที่มาให้ ให้ข้อมูลนะโอ้ยพ่อแล้วก็ยากนะมันสิไปกินข้าวเพิ่นนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้นะครับพ่อเพิ่นก็ยากน้ำงัวนะครับไม่ได้ถามเพิ่นหยังหลายเอาข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะครับคุณพ่อเริ่มต้นจากงัวตัวเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขออนุญาต ลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ